ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดเกม King Piece นะครับเนาะ จะมีเจ็ดโค้ดด้วยกันนะครับ ที่เป็นโค้ดมาใหม่เนาะ เออไอไอที่มันอัปเดตไอคริสต์มาสมาเนี่ย มันมีมาใหม่เจ็ดโค้ดนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวแจกเลยดีกว่า โค้ดแรกนะครับเป็นโค้ด restat เนาะ ผมก็ใส่ไปแล้วแหละ เอ้ยยังไม่ได้ใส่โค้ด restat นี่นะครับเนาะเจ็ดสิบไลค์ เจ็ดสิบ K ไลค์เออ โอเค ผมไม่ใส่ เดี๋ยวเสียของ เสียของเปล่าๆอ่ะอืม ผมไม่ตั้งใจจะรีแล้วเนาะ โอเคเนาะ โค้ดที่สองก็ นี่ครับ มันจะได้หนึ่งแสนเนาะ ผมใส่ไปแล้ว โอเค โค้ดที่สาม Merry Christmas ได้สาม gem นะครับ ผมก็ใส่ไปแล้ว เอาไปสุ่มผลนะ อืม ได้ผล Shadow มานะ <laughs> ก็ถือว่าเกลือ ถ้าผล Shadow ดีนะ เป็นผมว่าน่าจะเป็นแบบผลสีเขียวที่ดีสุดละ นี่นะครับ Shadow เนาะ Shadow ได้หนึ่ง gem นะครับ เป็นโค้ดที่สี่นะครับเนาะ โค้ดที่ห้าไป โค้ดที่ห้าเป็น Snow นะครับ มันจะเป็นชื่อผลใหม่มาหมดทั้งหมดเลยนะครับเนาะ จะได้อย่างละหนึ่ง gem เออ ต่อไปเป็นอะไรนะ String วะสปริงสักอย่าง โอเคนี่นะครับ ทุกคนก็ไปใส่กันเลยเนาะ อืม แล้วผมก็ทิ้งไว้ช่องคอมเมนต์นะครับเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับ ที่มันมาใหม่เนาะ Dino X Light โอเค ชื่อโคตรเท่โคตรหล่อโคตรเฟี้ยว ไป นี่นะ ได้หนึ่งแสนนะครับ สวย แล้วก็จะมีอีกสิบสองโค้ดนะครับเนาะที่เป็นโค้ดเก่าแหละ แต่ว่ายังใช้ได้ เดี๋ยวผมก็ทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม ทุกคนสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่หรือว่ายังไม่เคยใส่โค้ดก็ไปใส่ได้นะครับเนาะ ส่วนโค้ดใหม่ทุกคนก็เอาไปใส่กันเลย อืม โอเคก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับทุกคน ก็เจอกันคลิปต่อไปเนาะ อยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมนะ เจอกันคลิปต่อไปครับทุกคน บาย